ไปรื้อฟื้นให้เขาโอนคดีมากับโรงพักนั้น แล้วก็ให้
วันนี้ก็ได้ รับมอบหมายนะครับจาก ว่าที่สสเซียจำปาทองนะครับ แบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนะครับก็ มอบหมายให้ผมในฐานะที่เป็นผู้ช่วยนะครับมา พาน้องๆนะครับที่มาจากโคราชนะครับจำนวนสิบคนนะครับ สิบกว่าคนนะครับแต่ว่า ได้มาเขียนคำร้องอยู่ที่นี่สามคนนะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือก็ได้ไปแจ้งความที่ท้องที่ที่โคราชเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทางผู้ รองผู้กำกับก็ได้แนะนำให้น้องๆเหล่านั้นได้กลับไปที่สถานีตำรวจท้องที่นะครับเพื่อที่จะ ไปตามเรื่องตรงนั้นนะครับซึ่ง จะได้เร็วกว่าแล้วก็ได้ประหยัดเรื่องการเดินทางนะครับก็ได้มา เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับเรื่องการหลอกลวง โอนเงินกันไปเพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศนะครับแต่น้องเขาก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ รายละเอียดก็อยากจะให้น้องที่เขาถูกกระทำนั้นได้ บอกกับทางผู้สื่อข่าวโดยตรงเลยครับขอเชิญเลยครับ
ค่ะก็คือเบื้องต้นนะคะก็คือจะเป็นเหมือน เอ่อมีคนมาชักชวนคืออาจจะไม่ได้ ชักชวนคือเขาจะสร้างโปรไฟล์ว่าเขาได้ไปแต่ละประเทศนั้นๆนะคะแล้วทีนี้เขาก็ชักชวนในเรื่องของตัวเงินซึ่ง การทำงานที่นี่มันก็อาจจะไม่ได้เท่ากับต่างประเทศอะค่ะเราก็เลยเห็นตัวเงินที่เขาบอกว่าค่าเงินที่ออสเตรเลียมันจะได้เท่านี้นะขณะนี้ ช่วงนี้ถ้าจะไปให้ติดต่อเขาหรือว่าให้ ให้ให้ปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขามีโปรรับเรื่องทำให้แล้วก็ เออไปถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าในการไปตรงเนี้ยมันจะไปในวีซ่าของนักเรียนค่ะก็คือเหมือนเหมือนเราไปทำไปเรียนแล้วก็ อาจจะมีสปอนเซอร์ให้ให้เราอะค่ะในการหักค่า tax ที่นู่นก็ได้เพราะว่าค่าเรียนอะไรพวกเนี้ยค่ะคือเขาจะใช้เงินค่อนข้างเยอะประมาณแสนกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ในวันนี้ถ้าทำเรื่องกับเขาก็จะมีค่าหัวหรือค่าตั๋วค่ะแค่เพียงสองถึงสามหมื่น ค่ะซึ่งตัวเนี้ยเราก็หลงเชื่อเพราะว่าโปรไฟล์ของเขาก็คือเขาอยู่ต่างประเทศจริงเขาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียจริงเขาได้ไปจริงเขามีโปรไฟล์ว่าเขาเป็นแม่บ้านอยู่ที่เอ่อโรงแรมได้เงินโพสต์ statement โพสต์เงินที่มีในบัญชีอะค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ่ออันเนี้ยมันน่าเชื่อถือได้แล้วเราก็อยากจะมีเงินแบบนั้นเหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยพอเวลาล่วงเลยไปสักประมาณปีปีกว่าๆก็คือพอมีนาที่ผ่านมาเหมือนเหมือนเขาให้ให้ plan มาแล้วว่าโอเคจะบินไปแล้วนะเตรียมไปตรวจสุขภาพเตรียมขึ้นมากรุงเทพเตรียมไปสอบคือเตรียมร่างกายของเราอะค่ะพร้อมที่จะตรวจสุขภาพอะค่ะทีนี้พอ พอเหมือน plan บินจะออกเขาก็ส่งมาให้ว่าเออเราจะได้ไปในฐานะของวีซ่านักท่องเที่ยวค่ะ เออซึ่งมันทำงานไม่ได้เราเออเราก็เลยเอะใจแล้วก็เลยตัดสินใจแบบ คือมัน
ถามไปเรื่อยๆทวงถามไปเรื่อยๆ
อ่า ทีเนี้ยทีเนี้ยมันจะมีน้องบางคนที่โอเคตกลงได้รับได้กับวีซ่าตรงนี้แล้วจะไปเตรียมตัวจะบินปรากฏว่าเวลาผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งก็ประมาณช่วงเมษาใช่ไหมที่เขา
แล้ว เมษาพฤษภา
อ่าเมษาพฤษภาเขามีการแจ้งยกเลิก plan บินว่าไม่ได้บินนะเดี๋ยวจะทยอยคืนเงินแล้วก็จะมีบางคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์แต่ว่าทุกคนนะคะคือจ่ายเงินให้ไปแล้ว
ไม่ได้บินแล้วไม่ผ่าน
แล้วเขาก็พูดเหมือนประมาณให้แนวทำใจอะค่ะว่ามันเป็นค่าในการเดินเรื่องค่ะคือแต่ละคนจะไม่เท่ากันค่ะบางคนก็
สตาร์ทที่สองถึงสามหมื่น
ใช่ค่ะ
สามหมื่น
ใช่ค่ะ
วันนี้ที่มาสิบกว่าคนนี่มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
ก็ห้าหกแสนนะคะ
ค่ะเยอะอยู่ค่ะ
แล้วยังมีคนอื่นอีกไหมที่ไม่ได้มา
มีค่ะมี
มีค่ะน่าจะมีเยอะอยู่ค่ะ
แต่น้องบางคนเขาก็ ก็ก็ได้เงินคืนบ้างเป็นบางส่วนแล้ว
ที่ที่มาที่สองคนนี้
แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะยุ่งยากในการดำเนินคดีความอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย ไม่ไม่ได้ดำเนินต่อในตรงนี้แต่ในส่วนของพวกหนูคือ
ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าคนแล้ว
ใช่ค่ะ
ชวนมาทำงานอะไรที่ออสเตรเลีย
แม่บ้าน
เป็นเป็นเหมือนแม่บ้านที่โรงแรมค่ะแล้วก็รับพาร์ทไทม์ตามร้านต่าง
แต่ เขามี choice ให้เลือกค่ะเขาบอกว่าถ้าไปแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำงานอะไร
ๆค่ะ
ก็ คราวที่แล้วก็ ถูกหลอก ที่มาแจ้งความครั้งที่แล้วก็ออสเตรเลียเหมือนกันนะครับก็ดังนั้นก็อยากจะเตือนกับน้องๆพี่น้องประชาชนนะครับที่ รับเรื่องราวนะครับจากทางแชททางไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับระบาดเยอะพอสมควรดังนั้นอยากจะให้น้องๆแล้วก็พี่น้องประชาชนนั้นได้ระมัดระวังนะครับอย่าไปเชื่ออะไรโดยที่ เรานะครับยังไม่ได้หลักฐานชัดเจนนะครับทางที่ดีนะครับถ้าพี่น้องนะครับหรือคนงาน ทุกท่านอยากไปทำงานเนี่ยอยากให้ผ่านกรมจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อป้องกันการถูกหลอกนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องอย่างนี้นะครับอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับไม่ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยที่เราไม่ผ่านกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายที่ชัดเจนนะครับก็อยากฝากไว้แค่นี้ครับ
แต่คนเนี้ย